ผมอยากส่องกางเกงในยายมาเฮ้อ ไปเลยครับพี่จะไปพาไปดูกกนยาย <laughs> พูดลิ้นมันกันเลยก็ไปไหมอีกรอบหนึ่ง กดติดตามแล้วนะครับขอบคุณมากเลย ผมอยากดูกกนครับ โอเคเข้าสู่โหมดปกติ ไปเลยครับโหมด โอ้ยค่อยโล่งตาหน่อย โหมดเมื่อกี้นี้มันแดงจัดเลย เก็บเหรียญไปเยอะๆครับ นี่น่าจะเป็นโหมด normal ไหม โอ้ยโอ้โห ยายมาเดิน survey อะไรตรงนี้ ไปกันต่อ แอบที่เดิมที่เดิมของเรา ถ้าดูกกนลาวาตาโตนะ ไปหมดหรือยังครับ เอ้ย แบบนี้มันก็สวยดีนะทุกคนนะมันเป็นสีเขียว ที่เดิมที่ <laughs> มันคือที่ปลอดภัยของเรานะ เราจะวิ่งมาแอบตรงนี้ พยายามไม่จำเป็นอย่าไปใช้นะครับปืนเฮ้ยโอ้ยคุณยายดีนะไม่เห็นผมดีนะไม่เห็นผม เกือบเห็นเราโอ้ยโอ้ย อ้อมมาดักทางนี้เหรอ ไปทางไหนครับไปทางไหนละไปทางไหนละเฮ้ยชุบ ยิบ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 เราหันหลัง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  ตรงนี้เองโอ้โหมีซิกแซกหลบด้วย มีซิกแซก
I see you.
โอ้ย ยายเราคงนอนก็ด้วยกันข้างกันนะยาย <laughs> คุณตามาโคตรเร็ว <laughs> ดูเขาพูดพี่ไม่กลัวช่องพี่โดนแบน น้องอย่าไปหาดูเลยนะ <laughs> เดี๋ยวมันจะบินเนี่ย โอ้ยคุณตาแบ็คเพนเทอร์หน้า ยังไงก็ผ่านน้องอันนี้พี่เล่นชิวๆไปก่อนนะ ยังไงก็ผ่านครับ มันเกือบไม่ได้เห็นเลย เฮ้ยพี่มองไม่เห็นเลยเมื่อกี้ เขามากันไวมากเลยนะคุณตาคุณยาย โยนไปก่อนครับค่อยมาเติมทีหลังโอ้ยโอ้โหโอ้ยคุณตา โอ้ยกะไม่ให้ผมเดินขึ้นไปเลยหรือไง จะเดินตกน้ำ กลับมาอยู่ที่เดิม ที่เดิมมันไม่ปลอดภัยอีกแล้ว ท้าตาต่ำนะครับพี่ ที่ปลอดภัยมันไม่ใช่ที่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้วครับ มันไม่ใช่ที่ปลอดภัยของเราอีกแล้วนะ <laughs> ผมจะผ่านไหมครับเนี่ย เล่นเอาฮาไปพี่เล่นเอาฮาไป ต้องไปเอาเฮ้ยอุ้ยเอาอีกแล้วเหรอ เอาอีกแล้วเหรออุ้ย ที่ปลอดภัยที่ที่สอง อยากดูอุ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว มาแล้วครับ ดูของคุณตาไปก่อนได้ไหม โอ้ย มันไม่ใช่ที่ปลอดภัยเฮ้ยกุญแจเหลืองกุญแจเหลือง เฮ้ยมีคนตายเฮ้ย ใครอะ ตามีคนโดนเดทยา อย่าบอกนะพี่ตายอีกแล้ว ไปดีกว่าไปดีกว่า ไปเลยไปเลย ยายน่าจะเดินเหยียบปืน กำจัดกลิ่นปากนะ คุณยายเดท แต่พี่เหมือนได้ยินเสียง กุ้งกิ้ง เฮ้ยโอ้โห โอ้ยโอ้โห คุณตามาตอนไหนอ๋อคุณยายเดินเหยียบลูกกระสุนนี่เอง เดี๋ยวนะคุณตา ตาแป๊บหนึ่งคุณตาแป๊บหนึ่งโอ้ย ให้ผมหยิบสักแป๊บหนึ่งไม่ได้เลย <laughs> พี่ลงไลฟ์เมื่อไหร่เดี๋ยวจบตานี้พี่ก็ลงเลยนะ อะไรมันจะยากอะไรกันเกิน คุณตาอุนเซนคุณยายมาตีเลยพี่ อย่าเดินไปใกล้ประตูอีก อุ๊ย ให้แกเดินไปก่อน เฮ้ยอุ้ยโอ้โหแกก็เดินกลับมา เฮ้ย โอ้ คุณตาโดนคุณตาโดนคุณตาโดน คุณยายโดนไหม เฮ้ยคุณยายไม่มา โอ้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  เดี๋ยวเอาลูกกระสุนมายิงให้หมดเลย ตรงนี้ยิงตรงนี้ด้วย อ้าวกระเด้งไปไหนละ โอ้ยกระเด้งไกลเกินไม่เอาไม่เอา เราต้องเอาวางไว้แถวๆนี้ครับ ให้คุณตาเดินมาเหยียบ ชึบ ตรงนี้แหละเหมาะเหม็งเลย <laughs> ไม่ต้องไปยิงเลยครับน้องๆเดี๋ยวคุณตาคุณยายเดินมาเหยียบเราไม่ต้องไปยิงให้เสียเวลา <laughs> เดี๋ยวคุณตาคุณยายเดินมาเหยียบเองกุญแจเรือเอ้ยเราหนีทางเรือได้เข็มมันพิษร้ายแรงมากครับใช่แล้วนะ มันพิษทีนี่เด้งโดนหลังคาเลยนะฮะ <laughs> ให้กุญแจเรือมาแล้วครับเอาวางไว้นี่ก่อน อุ้ยอู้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  อู้อู้อุ้ย บอกแล้ว บอกแล้ว ให้ผมได้เดินทางสะดวกมั้งครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีใครถีบยาย
Surprise, motherfucker.
มีใครถีบยายลงออกมา โอ้ย ยามันเพิ่งออกฤทธิ์ สวัสดีครับโอ้ยผมนึกว่ายายจะไม่เป็นอะไร เสียงสั่นเลย ผมเห็นยายสแวปมาเนี่ยผมนึกว่ายายไม่โดนไม่เป็นอะไรอะดิ เมื่อกี้ใครเตะ ไปครับไปต่อไปต่อ เฮ้ย เสียงอะไร เสียงอะไร ลงแอปแดงไหมครับลงนะพี่ลงนะ เอ้ยนี่ไงนี่ไงพวงมาลัยเรือครับ เราเดินเล่นได้สบายเลยครับเราเอาปืนฉีดยาวางไว้ตรงนั้นแล้วสะดุ้งที่ตาย ไปเลยครับ เราต้องตัดโซ่ไหม ไม่มีโซ่คล้องครับ อ้าวคุณตาเต้นสบายใจคุณตาเต้นสบายใจ พวงมาลัยไหว้แม่พวงมาลัยไหว้แม่ เต้นสบายใจเลยนะตา ไม่ต้องกลัวครับน้องๆเดี๋ยวมีคนเดินลงมาก็ตายเองแหละครับ <laughs> อึ๊บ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 ยายอึ๊บ อึ๊บสิยายบอกแล้วปรบมือให้ยายหน่อยครับ <laughs> เอ้ย นั่นแหละครับมันคือพิษสงของปืนกำจัดกลิ่นปาก <laughs> มันคือพิษสงของปืนนี้เอ้ย เดี๋ยวพี่พยายามจะอ่านให้ทุกคนเลยนะ สนุกแม่เลยครับกับพี่ชนุใช่ไหมพี่ชนุเขาไลฟ์อยู่ไหมน้องชนุน้องชนุ อันนี้พวงมาลัยอีกอันนึง แต่เราต้องรีบลงไปนะก่อนที่คุณยายกับคุณตาจะเกิดนะครับไป เปิดไปครับ เอ้ยออกไปดิ ที่ตายายเล่นเกมสะดุ้งที่มีตาย ตรงนี้มีอะไร หนังสือเฮลิคอปเตอร์เก็บไปก่อน โอ้เราต้องไปหาแสลงด้วย โอ้ โอ้ใจเย็นๆครับพี่เหล็ก <laughs> พี่เหล็กเข้าใจร้อนเหลือเกิน เดี๋ยวผมไปดูให้ มีใครจะแวบมาไหม ชึบ เอ้ยโอ้ยโคตรน่ากลัวโอ้ย นี่มันทางผีผ่าน ทางผีผ่านทางผีผ่าน ทางผีผ่านทางผีผ่าน ทางผีผ่าน ผีตีลังกาเด้งไปแล้วพี่ เอ้ย เหล็กขยับอัตโนมัติครับเหล็กเต้น เฮ้ย ทางผีผ่านไหมแถวนี้มีทางผีผ่านอีกไหมครับ ไม่มี ตุ๊กตาหมี ระวังด้วยพี่ระวังด้วย เหรียญครับเหรียญเก็บเอาไว้เราจะไปซื้อปืนใหม่กันนะ ตรงนี้มีอะไรเฮ้ยไม่มีอะไรเลย จริงเหรอ เราได้กุญแจตามายัง โอ้ยังไม่ได้ด้วยยังไม่ได้ด้วยไปไหนล่ะครับคุณตา ไม่มีใครอยู่เลย กรรไกรโอ้คุณตายังอ้าซ่าอยู่ข้างล่าง พี่เอากระสุนวางไว้ทุกที่เลยได้เลยนะ ไปไหนล่ะคุณยาย เฮ้ยคุณยายฟื้นแล้วคุณยายฟื้นแล้ว โอ้ย เร็วเลยเร็วเลยโอ้ วาร์ปมากะตาผมเลยนะ เฮ้ยสเปรย์กำจัดกลิ่นปาก ไม่ใช่พี่อันนี้คนละอันนี้ อันนี้มันปืนช็อตไฟฟ้า ไปต่อนี่ไงกุญแจคุณตาโอเค ไปเลยครับ กุญแจไปใส่ก่อนนะ โอ้โหแต่ละคนแต่ละคน ถ้าคุณตาไปนอน คุณตาจะคันกระสังไหมพี่ เร็วเลยครับเร็วครับเร็วครับ เหรียญไม่มีอะไรเลยมีแต่เหรียญเก็บเหรียญ กันไกลกันไกลเอาขึ้นไปไว้ข้างบนก่อนครับ จะ20,000แล้ว ขอบคุณมากเลยนะ ขอบคุณมากเลย ตรงไหนตรงไหน อันนี้มันต้องทำอะไรอะไม้มันแตกอะ เราจะเข้าไปได้ไง กุญแจอะไรครับเอ๊ะ อะไรนะ a big lock key a big lock key a big lock key โอ้ย วิชากระโดดหายตัวมาได้ยังไงกันเนี่ย มันจะไม่รอดเพราะคุณตากระโดดขึ้นมาได้นี่แหละ ลุงเกิดไปจังครับ ลุงเขาเร็วมาก ตอนนี้เราเหลือน้ำมัน แล้วก็กุญแจ padlock key นะ น้ำมันแล้วก็กุญแจ padlock key โอเค แล้วก็ประแจเฮ้ยระเบิดระเบิดอยู่นั้น ระเบิดอยู่นั่นเอง ปืนอยู่นี่เฮ้ย เสียงใคร ในห้องน้ำมีอะไร ไม่มีอะไรเลย 20,000 บาทแล้วครับพี่ ตรงนี้มีฟิว ตรงนี้มีฟิวอยู่น้องๆ ตรงนี้ไม่มี หนีทางไหนครับพี่จะหนีทางเรือนะ เฮ้ยอันนี้กุญแจ ประตูหน้า มายืนดูคุณยายสลบสลายก่อน พี่เอาเหล็กไปใส่ดูครับได้เลยนะ แล้วไม่มีใครลงมาล่ะครับ เอ้าเขาไปไหนกันหมดเลย โอ้โอ้โอ้ดิ้นคู่ดิ้นคู่ โอ้ยเขาเรียกว่าตายสองเด้ง อันนี้ยิงนกตัวเดียวตายสองตัวเลยปะเนี่ย ใช่ไหม ยิงนัดเดียวตายสองตัว ไปครับ ไปก็ไปขึ้นไป วันที่เท่าไหร่แล้วครับอันนี้วันที่3แล้วไหม มีใครเห็นไหมครับ โอ้โหเขาเรียกว่ายิงนัดเดียวได้นกสองตัวกันเลยนะเนี่ย double เลย โอ้ยมันจะยิงยากมันจะยิงยากหน่อย ต้องเอาปืนเข้าไปข้างในเลยครับ ชึบโอ้โห ยิงยากเสียเหลือเกิน ไหนครับลูกกระสุน วันสุดท้ายเฮ้ยวันสุดท้ายไวจัง โอ้ย มันก็ยังยิงไม่ทะลุ อุ้ยขึ้นมาแล้วเหรอ ขึ้นมาแล้วหรือเปล่าขึ้นมาแล้วหรือเปล่า วันที่5แฉลงก็ไม่มี คุณไม่ผ่านคุณไม่ผ่านอย่าเพิ่งยิงน้องๆเดี๋ยวคุณตาขึ้นมา เขาก็โดดขึ้นมาได้ ปิดประตูก่อนพี่แล้วก็ยิงเฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่ โอ้โหแต่มันก็เสียว จี ใครเล่นน้ำ ต้องมีคนกระโดดขึ้นมาแน่ดูแล้ว พี่จะยิงพี่ก็ไม่กล้ายิง กลัวมันมีคนกระโดดขึ้นมา ติดตามทุกช่องเลยครับน้องกวินขอบคุณมากเลยนะ อ๋อรู้แล้วมันต้องโยนก่อน อย่าไปไกลครับอย่าไปไกลมาก เฮ้ยมีคนโดนมีคนโดน <laughs> ยายเล่นน้ำอยู่พี่ใช่ไหมครับ ต้องมีคนโดดขึ้นมาครับเนี่ย ส่องดูก่อนพี่ ไม่มีใครนะ ไปยิงต่อ ไม่มีใครมาหรอก ใครมันกระโดดเล่นน้ำพี่ คนมาเล่นน้ำอะไรตอนกลางคืน โอ้ย หมดอะไร มันจะยิงโดนไหมครับวันนี้ เอ้ยโดนแล้วโดนแล้วปรบมือ ยิงโคตรยากเลย ตาแอบนอนแล้วมั้งพี่ ไปครับปลดปล่อยพี่แดก พี่แดกจะวิ่งไล่กัดเราไหม เอ้ยพี่แดกหน้าคว่ำ โอ้ย มาแล้วมาแล้ว มันกระโดดขึ้นมาไม่ได้ น้อง น้องภาคนี้มันกระโดดขึ้นมาได้ ระวังนะครับพี่ แต่คูล่าเขาจะทิ้งกุญแจให้เราอยู่ดอกหนึ่งนะ เดี๋ยวเราค่อยขึ้นมาดูใหม่ มันโดดขึ้นมาได้มันโดดขึ้นมาได้ พี่บอกแล้วพี่บอกแล้วเฮ้ยลูกกระสุนลูกกระสุนอยู่ไหน ยายยายเดี๋ยวตามมา ลูกกระสุน เฮ้ยอุ้ยอุ้ยแอบก่อนแอบก่อนแอบก่อนเอ้า ยาย ยายยายลูกกระสุนผมหาย เฮ้ย งานเข้าแล้ว ยายเอาลูกกระสุนผมไปกินหรือเปล่าเนี่ยคุณยายครับ สวัสดีจ้าสวัสดีนะ ทุกคน หายเลยครับลูกกระสุนหรือว่าหล่นลงไปข้างล่างแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีนะ เอ้า ผมยิงอยู่เมื่อกี้หายไปเลย ไปใส่แล้วครับลูกกระสุนผม มันอยู่ข้างใต้นี่ป่ะพี่ โอ้ดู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 โอ้ย กระเด็นทะลุกำแพงมายันนี่ เหลืองขนาดนั้น ไปเลยครับ โดดลงมาแล้วโอ้โหมาแล้วมาแล้ว รีบเลยรีบเลยมาแล้ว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  ยิงที่ขา เรียบร้อยเรียบร้อยพี่พูดอีสานเลยได้ไหม ตรงนี้ไม่มีอะไรต้องไปหาถังน้ำมันครับเอ้ย มีคนงงพี่มีคนงง มีคนทำทรงงงอยู่พี่ แอบไปยิงที่ข้างหลังคุณตาดีกว่า นี่ไง นี่ไงนี่ไง มีคนงง พี่ยิงอะไรอ่ะพี่ <laughs> ไหนบอกจะให้ดูกกน. เปิดเพลงย้อมใจหน่อยครับทุกคน ไม่รู้อ่ะพี่แอบยิงตาได้อ่ะพี่สะใจแล้ว <laughs> เยี่ยมพี่เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม มันยังเหลือถังน้ำมันนี่แหละครับน้องๆมันอยู่ตรงไหน มันอยู่ในนี้ไหม อ๋อนี่ไงประแจครับ หยิบประแจแล้ววิ่งเลย หยิบประแจแล้วทรงพลัง ไม่พี่มันคนละอัน มันมีแต่ใส่สบงแล้วทรงพลัง อันนี้หยิบประแจแล้วทรงพลัง ผมมีปืนของผมอยู่ข้างในผมเอาแอบเอาไว้ ไม่มีวันจบได้ง่ายๆหรอกพี่ ไปไหนแล้วครับ ใส่สบงแล้วทรงพลังไปไหนแล้วเอ้ยใส่สบงแล้วทรงพลัง อ้าวไม่ตาย ใส่สบงแล้วทรงพลัง ใส่สบงแล้วทรงพลังล่วงไปแล้วอุ้ย อุ๊ผมยังไม่ได้ยิงเลยตา เนี่ยลูกกระสุนยังอยู่กับปืนผมอยู่เลยตา โอ้ย อ๋อคุณตาเดินเหยียบ พี่เล่นกี่วันแล้วครับในเกมน่าจะวันที่3ไหม เดี๋ยวเอาระเบิดให้ไอ้ตัวนั้นมันกินมันชอบกัดแล้ว เอาเลยครับเปิดเลยเปิดเลย ไปเลยครับเอาระเบิดทรงพลังให้มันกินอุ้ยมันมาโอ้โห ไม่เป็นไรมันแค่มาจูบเรามันแค่มาจูบเราเล่น มันมาจูบเรามันบอกว่ายังอยากได้ระเบิดอะ ขอระเบิดสักอันหนึ่งนะ โอเค เฮ้ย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 อุ้ยระเบิดหลุดมือระเบิดหลุดมือเดี๋ยว อย่าตู้มนะอย่าตู้มอย่าตู้มนะครับอย่าตู้มอย่าตู้ม อุ้ยยายใส่สบงแล้วอุ้ย ให้ผมพูดจบก่อนได้ไหม โอ้โหมีคนทำอะไรกัน ใส่สบงแล้วทรงพลังใช่ไหม เอาไปกิน โอ้ไม่โดนมัน มันหลบทัน ขออีกหุยระเบิดหายเลยเอาไปกิน ใส่สบงและทรงพลังใส่ ระเบิดหายไปลูกหนึ่ง เอ้ยมีคนมาไหมมีคนโอ้ตาเลเซอร์มาเลย โอ้โหคุณตากดแค้นมากคุณตาดูดิคุณตามีแสงเลเซอร์ที่ตา เฮ้ยคุณตาเขาเป็นอะไร คุณตาเป็นอะไรตาอุ้ยอุ้ยของแท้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 ตาเรืองแสงโอ้ คุณตาเป็นอุลตร้าแมนหรือเปล่าครับ ไม่ใช่อุลตร้าแมนดินี่มันซูเปอร์แมนอะ อย่าหาเล่นถ้ากลัวใช่แล้ว ตาเขาจะตาสีแดงเงี้ยทุกคนไปเลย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  ไปเลยไปเลยไปเลยโอ้ย เกมของแท้ไหมครับของแท้เลยนะ มันทำกับหลานยายได้ยังไง ใครขวัญอ่อนอย่าหาเล่นนะครับ พี่ว่าคุณตาลงมาแน่ ตาจะระเบิด คุณตาอยากกินระเบิดเหรอครับทำไมตาแดง โอ้ย คุณตาอย่าไปจ้องตาคนอื่นนะ โอ้ยไม่ไปด้วย ระวังคุณตาจะยิงเลเซอร์นะพี่ใช่แล้ว คุณตาเขาจะยิงเลเซอร์ใส่เรา ไปเลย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 คุณตาคุณตาคุณตามาแล้ว อุ้ยคุณจะขึ้นไปคุณจะขึ้นไปพอดี หยิบสิครับหยิบไหนไหนตาเลเซอร์อยู่ไหนตาเลเซอร์เหรอ อุ้ยโอ้ยเฮ้ยมีคนมามีคนเห็น มีคนเห็นมีคนเห็น เฮ้ยทำไมตาแดง คุณตาโมโหเราโอ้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  เกว่าจะผ่านบทเรียนนี้ไปได้ เฮ้ยถ้าเราเก็บตรงนี้แล้วคุณยายก็จะไม่เดินสะดุ้งอีก ไม่เป็นไร เราเก็บได้อยู่ ไปเลยครับ ระเบิดมันหายไปลูกนึง กระเด็นกระดอนมาแถวนี้ไหม ไม่มีแล้วระเบิดหาย เอาวางไว้นี่ก่อน เอาวางไว้นี่ก่อน แฉลงโอเคน้ำมันน่าจะอยู่ในนี้ รีบเลยครับ มีข้างล่างอันนึงใจเย็นๆพี่ใจเย็นๆ มีน้ำมันแน่ น้ำมันแน่อุ้ยลูกกระสุนปืนโอเค เรามีปืนแล้วไปเอาปืน เอ้ยตกใจตกใจ เอ้ย เฮ้ยตรงนี้ไม่ปลอดภัยตรงนี้ไม่ปลอดภัยเฮ้ยไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัยบอกหยุกหยุกหยก โอ้ย บอกแล้วในห้องเนี้ยคุณยายตีทะลุมาได้ เฮ้ยผมตายได้เหรอ วันนี้วันที่5แหละครับ มีน้องๆยังถามอยู่เลยว่าพี่จะออกทางไหน ผมไปเล่นไม่เคยผ่านเลยพี่ อันนี้มันคือตัวอะไรพี่มันคือมนุษย์ต่างดาวเฮ้ย มนุษย์ต่างดาวตบเรา <laughs> ผีชุดดำในธี่หยดนะครับทุกคน โอเค โอเค จบกันเลย ผีปอบ